ตำรวจไซเบอร์เปิดยุทธการฟ้าสางที่นครชัยศรี รวบสองผู้ต้องหาลักทรัพย์เงินสกุลดิจิทัล วันที่ 2 มิถุนายน 2566 กองกำกับการ 2 กองบังคับการสอท1ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการเร่งปราบปรามจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีในทุกรูปแบบ โดยเฉพาะการแฮ็กระบบเข้าถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์ ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมากทั้งด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงสำหรับเคสนี้ ผู้เสียหายถูกผู้ต้องหาหลอกลวงจนเชื่อใจ และยอมย้ายไปอยู่ด้วยกันกับผู้ต้องหา ระหว่างอยู่ด้วยกันผู้เสียหายได้ส่งมอบข้อมูลรหัสผ่านในกระเป๋าเงินดิจิทัลของตัวเอง ให้กับผู้ต้องหาเพราะความเชื่อใจ จนกระทั่งทางครอบครัวของผู้เสียหายติดตามจนเจอ จึงได้พาตัวผู้เสียหายกลับไปอยู่บ้าน และไม่ให้ติดต่อกับทางผู้ต้องหาอีก ต่อมาผู้เสียหายพบว่าอีเมลของตนมีการแจ้งเตือน การโอนสินทรัพย์ดิจิทัลออกจากแพลตฟอร์ม Binance ของผู้เสียหาย ตรวจสอบแล้วพบว่าถูกโอนไปที่แพลตฟอร์ม Bitkub มูลค่าเกือบ 20 ล้านบาท จากการสืบสวนพบว่ามีการโอนสินทรัพย์ดิจิทัลของผู้เสียหายออกไปจำนวน 20 ครั้ง เป็นการโอนไปที่กระเป๋าเงินดิจิทัลบนแพลตฟอร์ม Bitkub ของนายสุพนัทจำนวน 15 ครั้ง มูลค่าประมาณ 12 ล้านบาท และโอนไปที่นายอัศวินจำนวน 5 ครั้ง มูลค่าประมาณ 3 ล้านบาท ต่อมาเจ้าหน้าที่ตรวจค้นได้นำหมายศาลจังหวัดนครปฐมเข้าตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งในตำบลท่าตำหนักอำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมพบผู้ต้องหาทั้งสองตามหมายจับ คือนางสาวอภิสราอายุ 54 ปี และนายอัศวินอายุ 32 ปี จึงได้ดำเนินการจับกุม พร้อมแจ้งให้ทราบว่ากระทำความผิดฐาน ร่วมกันเข้าถึงโดยมิชอบซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ ที่มีมาตรการป้องกันและการเข้าถึงโดยเฉพาะ และมาตรการนั้นมีไว้สำหรับตน และทำให้เสียหาย